มาที่คนนี้ดีกว่า ฟิล์มธนภัทรคุณผู้ชมฮะเพราะว่าใกล้จะวันเกิดแล้วอ่ะขอหน้าน้องฟิล์มมาหน่อยดีกว่าแม่
ครับ โอ้
หล่อปะล่ำปะเหลือ
อีกไม่กี่วันแล้วก็จะอายุเท่าพี่คิวแล้วนะน้องฟิล์ม
โอ้เขาไม่น่าจะอายุเยอะขนาดนั้นนะ
ครับไม่ใช่
สี่สิบแล้วเหรอ
คุณต้องบอกว่าผมไม่น่าจะอายุเยอะขนาดนั้นเพราะว่าเขากำลังไล่ผมมาติดๆอย่างนี้
อ๋อเหรอ อ๋อเท่าไหร่อายุไหร่ยี่สิบเก้า
เออมาโด อันเนี้ยใช่
จะยี่สิบเก้าแล้ว
ใช่ผมก็ยี่สิบเก้า
โอ้โหผมเห็นพี่อยู่ในวงการมาสามสิบปีแล้วนะ
พัดโตเดี๋ยวตีตายเลย
หยอกหยอกอ่ะน้องฟิล์มของเราคุณผู้ชมต้องบอกว่าโอ้ยแฟนคลับเขารักนะวันที่ ยี่สิบ เมษายนเนี้ยจะอายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้วคุณผู้ชม
ครับ
แล้วความเป็นสามีแห่งชาตินะเนาะพี่คิวนะ
โอ้แน่นอนครับ คนรักเขาทั่วทั้งป้ระเทศครับ
โอ
กลุ่มแฟนคลับครับ แฟนคลับคนรักฟิล์มฮะ ก็เลยขอจัดเต็มเลยครับทำโปรเจกต์ฮะ ฉลองวันเกิดให้หนุ่มฟิล์มนี่เลยเมื่อกี้ food truck ครับ
อ่า
นี่ครับ จัดไปแบบแน่น ๆ ไปส่งให้ถึงกองละครที่น้องฟิล์มกำลังถ่ายอยู่ก็คือฟ้าเพียงดิน
ว้าว
นอกจากนั้นยังไม่พอครับ ยังทำคลิปน่ารักน่ารักครับ ไปขึ้นจอ แอล อี ดี ที่หน้าตึกแกรมมี่ของเรา นี่นี่นี่
เท่อะเท่มาก
โอ้เป็นไงแล้วเดี๋ยวมีเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเป็นแบบเอานี่นี่เรียเรียผมไปดูมาอย่างเท่
อ่า อันน่ะ อุ้ยแฟนคลับทำคลิปเองเลยเหรอ
ทำเองเลยครับทำให้กับน้องฟิล์มฮะแล้วฟิล์มเขาก็ปลื้มใจแบบสุดๆอ้าวลองไปฟังความรู้สึกฟิล์มกันครับ
สุดยอด
เป็นจอ แอล อี ดี ตรงข้างล่างตึกครับ ใครผ่านไปผ่านมาข้างหน้าตึกก็อย่าลืม say hi ทักทายฟิล์มได้แฟนคลับก็น่ารักกับผมทุกปีเลย ไม่จริง ๆ ไม่ใช่ครั้งแรกที่แฟนคลับจัดโปรเจกต์วันเกิดให้แบบนี้ จริง ๆ ก็ หนึ่ง สอง สาม ปีนี้ปีที่สี่แล้ว รู้สึกดีใจครับ แล้วก็รู้สึกอบอุ่น รู้สึกดีที่แฟนคลับยังยังรักแล้วก็คิดถึงเราในทุกๆปี ในทุกๆวัน ในทุกๆนาที เขาก็เข้ามาอวยพรให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอะไรแบบนี้ แล้วก็น่ารักกับพวกเขาไปนานๆ รู้สึกอยากขอบคุณเขาที่ชื่นชอบผลงานเรา คอยสนับสนุน คอยติดตามเราตลอดระยะเวลาที่เราอยู่ในวงการบันเทิงมา คอยเป็นกำลังใจเล็กๆ คอยเป็นแรงสนับสนุน คอยเป็นลมใต้ปีกให้กับกับผม ก็อยากขอบคุณแฟนคลับทุกๆ คนจริง ๆ
โอ้โห น้องฟิล์มวี
พูดด
วาทศิลีป์เนาะ
เออแล้วเขายิ้มหวานเหลือเกิน
คอยเป็นลมใต้ปีก
ฮะอันนี้เขาเป็นอีแลนด์หรืออะไรเนี่ย
คอยเป็นลมใต้ปีกให้เขาได้โบยบิน
อ๋อแฟนคลับแฟนคลับ
ไม่แต่เราสองคนเองเนี่ยก็เห็นเขาตั้งแต่วินาทีแรกตั้งแต่เริ่มมีผลงาน
อืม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 
กับช่องวันสามสิบเอ็ด จนขึ้นมาเป็นสามีแห่งชาติ
อ่า
จนณวันนี้มีคนรักเขาทั้งประเทศบอกได้คำเดียว่ว่าเฮ้ยน้องเขาตั้งใจทำงานแล้วก็เรียกว่าไม่หยุดพัฒนา
ใช คือผมก็ขอบคุณแฟนคลับแทนน้องฟิล์มตรงนี้ด้วยแล้วกันเพราะแฟนคลับหลายคนเป็นคำว่าลมใต้ปีกคือคนที่คอยส่งแรงเชียร์คอยพยุงให้
อืม ใช่สำคัญมาก ครับ
ผลงานเนี่ยนะถ้าน้องฟิล์มเขาขยันตั้งใจและเขาพัฒนามาถึงวันนี้ได้แต่ไม่มีคนคอยชมอ่ะ
เออ
มันเหนื่อยนะเพราะพวกคุณนะน้องฟิล์มเลยมีพลังทำงานต่อแล้วทีมงานก็มีของกินด้วย
มันเหนื่อยมากๆใช่ครับ ถูกครับเพราะมีฟู้ดทรัค
อันนี้เรื่องจริงใช
ครับผมเนี่ยฮะ
่